ธรรมนัสเปิดงาน ปอยข้าวสาลีล้านนาครั้งที่สี่ มุ่งพัฒนาศักยภาพการผลิตธัญพืชเมืองหนาว ธรรมนัสเปิดงาน ปอยข้าวสาลีล้านนาครั้งที่สี่ มุ่งพัฒนาศักยภาพการผลิตธัญพืชเมืองหนาวสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์มูลค่าสูง วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ข้อมูลของการวิจัยและพัฒนาธัญพืชเมืองหนาวให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดภายในประเทศและเป็นการสื่อสารให้ผู้ใช้ประโยชน์จากธัญพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆได้ทราบถึงแหล่งผลิตและชนิดของธัญพืชเมืองหนาวที่มีการปลูกในประเทศไทยในปัจจุบันสำหรับการวางแผนด้านการตลาดตลอดจนการประชาสัมพันธ์งานวิจัยข้าวและธัญพืชเมืองหนาวโครงการตามภารกิจที่สำคัญการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ระหว่างนักวิจัยผู้ประกอบการเกษตรกรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยมีนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวพร้อมด้วย นายชิสนุชาบุตรดาบุญรองอธิบดีกรมการข้าวนายอานนท์นนทรีรองอธิบดีกรมการข้าวพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมการข้าวเข้าร่วมงานณศูนย์วิจัยข้าวเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ ร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยว่าประเทศไทยนำเข้าข้าวสาลีจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากเนื่องจากข้าวสาลีเป็นธัญพืชเมืองหนาวที่มีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของคนไทยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ซึ่งวิถีชีวิตประจำวันมีลักษณะเร่งรีบอุปนิสัยการบริโภคต้องการความรวดเร็วใช้เวลาน้อยในการปรุงอาหารประกอบกับข้าวสาลีมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีปริมาณโปรตีนสูงและมีคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มซึ่งใช้เป็นอาหารเสริมซึ่งมีเส้นใยจำนวนมากมีประโยชน์ต่อระบบการย่อยอาหารปัจจุบันความต้องการข้าวสาลีที่ปลูกในประเทศไทยปริมาณสูงมาก โดยผู้ประกอบการต้องการนำไปใช้สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเพิ่มขึ้นซึ่งผลผลิตที่ได้ในปัจจุบันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคและยังมีโอกาสขยายตลาดเพิ่มขึ้นจึงเป็นโอกาสดีในการพัฒนาการผลิตข้าวสาลีในประเทศไทยซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการพัฒนาการผลิตควบคู่กับการพัฒนาชุมชนภาคเหนือตอนบน กระทรวงเกษตรได้มีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนในการส่งเสริมการสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรแต่ละพื้นที่อย่างเหมาะสมในส่วนของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่สูงได้มีการหารือร่วมกับกรมการข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมการขยายพันธุ์เมล็ดข้าวรวมถึงส่งเสริมการปลูกข้าวสาลีให้แก่เกษตรกรเนื่องจากเป็นนอพืชที่ใช้พื้นที่น้อยให้ผลผลิตต่อไร่และราคาผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการเพิ่มรายได้เกษตรกรสามเท่าทดแทนการปลูกพืชอื่นที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผลตอบแทนไม่คุ้มทุ นนอกจากนี้กรมการข้าวได้เตรียมประกาศเมล็ดพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ใหม่จำนวนสิบสายพันธุ์เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเพาะปลูกให้แก่เกษตรกรตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่อย่างไรก็ตามในการทำเกษตรกรรมนั้นจำเป็นต้องดูแลทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่สำคัญคือป่าไม้ควบคู่ไปด้วยเช่นกันรัฐมนตรีว่าการเกษตร กล่าว นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว กล่าวว่าการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีปอยข้าวสาลีล้านนาครั้งที่สี่ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์และสายพันธุ์ดีเด่นของธัญพืชเมืองหนาวว่ารวมไปถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากธัญพืชเมืองหนาวและสร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่มเกษตรกรนักวิชาการและผู้ประกอบการโดยภายในงานจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิ กิจกรรมแชร์แชร์เช็คอินณทุ่งข้าวสาลีบาเล่ โอด กิจกรรมชิมที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้ชิมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากธัญพืชเมืองหนาว กิจกรรมชมที่จะมีการประกวดและสาธิตแปรรูปผลิตภัณฑ์จากธัญพืชเมืองหนาว กิจกรรมช็อปผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีบาเรโอตและตลาดนัดสีเขียว นอกจากนั้นยังจัดให้มีการแสดงดนตรีโฟกซองจากศิลปินล้านนาอีกด้วย สำหรับงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีปล่อยข้าวสาลีล้านนาครั้งที่สี่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์วิจัยข้าวเสมิงกรมการข้าวเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ธัญพืชเมืองหนาวได้แก่ข้าวสาลีข้าวบาเลและข้าวโอ๊ตรวมถึงการสาธิตเทคโนโลยีกระบวนการผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากธัญพืชเมืองหนาวไทยเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้นตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรม ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการเกษตรได้มอบรางวัลกิจกรรมประกวดภาพถ่ายแชร์แชร์เช็คอินณทุ่งธัญพืชเมืองหนาวและกิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากแป้งข้าวสาลีสายพันธุ์ไทยอีกด้วย